ครุฑสิบบาทสองสีที่ระลึกรับซื้อเหรียญละแปดสิบบาท เหรียญสิบบาทสตางค์ทอนพศสองห้าสี่หนึ่งดูเพียงพศเท่านั้นค่ะป้านาถรับซื้อเหรียญละหกสิบบาท เหรียญสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งจำนวนผลิต เก้าแสนแปดหมื่นเหรียญเท่านั้นค่ะ เหรียญสิบสตางค์ทองแดงหางยาว สภาพนี้ค่ะ รับซื้อเหรียญละประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาท สตังค์รูที่ผลิตจากเนื้อเงินแท้ค่ะ รับซื้อเหรียญละสี่สิบบาท พดด้วงชนิดราคาหนึ่งสลึงค่ะ สมัยอยุธยาค่ะ แบบนี้รับซื้อค่ะ ส่งมาประเมินราคาได้ค่ะ หนึ่งสลึงรัชกาลที่หก รับซื้อเหรียญละแปดสิบบาท บาทหนึ่งรัชกาลที่ห้า รับซื้อราคาเริ่มต้นเหรียญละสามร้อยบาท เหรียญห้าสิบสตางค์พศสองสี่เก้าสามรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาท สตางค์รูทองแดงชนิดราคาหนึ่งสตางค์รับซื้อเหรียญละแปดบาท สตางค์รูนิเกิลรับซื้อเหรียญละเจ็ดบาท เหรียญห้าสตางค์พศสองสี่เก้าสามรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาท เหรียญสิบสตางค์พศสองสี่เก้าสามรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาท ยี่สิบห้าสตางค์พศสองสี่เก้าสามรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาท เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ป้านาถเห็นเป็นผิวแปลกๆดีค่ะ ผิวเขาเป็นสีขาว ก็เก็บไว้ดูนะคะยี่สิบห้าสตางค์ผิวสีขาว เจอเหรียญแปลกๆค่ะนำมาแบ่งปันให้รับชมนะคะ เหรียญนี้ก็จะเป็นอ่าอย่างนี้ค่ะ มีหน้าเดียวแต่เหรียญนี้ไม่มีเลยนะคะ ไม่มีไม่มีรอยปั๊มเลย จะเป็นการสึกหรือจะอะไรไม่รู้นะคะ แต่ก็แปลกดีก็เก็บไว้ไม่ได้เสียหายเนาะเก็บไว้ดูอย่างเหรียญเนี่ยค่ะเขาสึกแบบนี้เลยไม่รู้ว่าสึกเพราะผ่านการใช้งานหรือสึกจากอะไรไม่รู้ค่ะ แต่ด้านหลังนี่ชัดเจนนะคะ ส่วนด้านหน้าเขาจะประมาณนี้ค่ะ ไม่ไม่มีอะไรนะคะ แบ่งให้รับชมเฉยๆห้าสตางค์พศสองพันห้าร้อยรับซื้อเหรียญละหนึ่งบาทสิบสตางค์พศสองพันห้าร้อยรับซื้อเหรียญละหนึ่งบาทยี่สิบห้าสตางค์พศสองพันห้าร้อยรับซื้อเหรียญละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์พศสองพันห้าร้อยรับซื้อเหรียญละหนึ่งบาทหนึ่งบาทครุฑพศสองห้าหนึ่งเจ็ดรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทห้าบาทครุฑเฉียงพศสองห้าสองศูนย์รับซื้อเหรียญละสิบบาทห้าบาทครุฑเฉียงพศสองห้าสองสองรับซื้อเหรียญละสิบบาทห้าบาทครุฑตรงพศสองห้าสองห้ารับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท